มาต่อเนื่องกันใน อี พี ที่สองนะคะ อี พี นี้จะพูดถึงการตกแต่งสไลด์โชว์ของเรานะคะ ทำอย่างไรให้สวยงามค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ จากที่เราได้ลองเรียนรู้ของการ เอ่อ ใช้แม่แบบเพื่อนำความสวยงามของเขามาตกแต่งเป็นของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เราสามารถ เอ่อ ใส่รูปภาพโดยคร่าวเข้าไปแล้ว เปลี่ยนแปลงรูปภาพได้ ใส่ตัวหนังสือตกแต่งตัวหนังสือให้สวยงามแล้วนะคะ คราวนี้เราจะลองมาตกแต่งด้วยตัวเองดูบ้างนะคะ ลองเพิ่มสไลด์เข้าไปค่ะ เป็นสไลด์เปล่าๆหนึ่งอันแบบนี้ เราจะได้สี standard ขึ้นมานะคะ เป็นสีเบื้องต้นของเขา ถ้าเราอยากเปลี่ยนสีให้คลิกที่สไลด์นะคะ แล้วก็เลือกสีค่ะ นี่แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าสียังไม่ถูกใจเดี๋ยวเปลี่ยนตอนหลังได้นะคะ คราวนี้เราจะลองเอาตัวการ์ตูนมาใส่กันค่ะ กดบวกค่ะที่ปุ่มสีม่วง แล้วก็เลือกนะคะ คราวนี้เราจะเลือกตัวการ์ตูนได้เยอะมากเลยด้านบนนะคะ แน่นอนว่าตอนนี้ตรุษจีนใช่ไหมคะ เราลองเลือกเป็นหมวดหมู่ของตรุษจีน ถ้าเกิดใครอยากได้หมวดไหน หรืออยากได้แบบไหนกดค้นหาได้ข้างบนเลยนะคะ ความจริงมีเยอะมากเลยนะ อ่ะ ถ้าในที่นี้จะลองเลือกหมวดหมู่ของตรุษจีนนะ เสร็จแล้วเราก็เลือกตัวการ์ตูนใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ ย่อขยายได้เลยนะคะ เอียงก็ได้แบบนี้นะ น้องจะเดินเอียง น้องจะเดินตรงได้หมดเลยค่ะ อ่า แบบนี้ อยากได้เพิ่มอีกก็กดบวกได้อีกค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็ใส่เข้าไปตกแต่งให้สวยงาม อืม เห็นไหมคะ เราสามารถตกแต่งสไลด์โชว์ของเราด้วยตัวเราเองได้นะคะ เราจะใช้ตัวการ์ตูนที่เขามีมาให้ซึ่งมันเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน ทุกคนลองเล่นดูนะคะ อ่ะ นี้ เห็นไหมคะ คือถ้าเกิดเราไม่เลือกหมวดหมู่ตรุษจีนเป็นอย่างอื่นได้ไหม เดี๋ยวจอยลองค้นหาให้ดูนะคะ อย่างเช่นเราอยากได้ให้มีนักเรียนเนาะ นักเรียน เราก็เซิร์ชว่าเด็กละกันเด็กๆนะคะ จะได้มีเด็กๆเยอะๆ อ่า แบบนี้เห็นไหมคะ ก็จะมีตัวการ์ตูนมาให้เราเลือกเยอะมาก นี่ อ่ะ ถ้าเกิดเราลองเป็นแบบนี้นะคะ ได้ไหม ได้ ถ้าเกิดไม่ชอบแบบนี้ เอาออกได้ไหม เอาออกได้นะคะ กดลบด้านล่างเลย เห็นไหมคะ แล้วเราก็กดไปบวกใหม่ แล้วเราก็เอารูปอื่นมาใส่ได้อีกนะคะ นี่ เห็นไหม น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็อยากได้เป็น เอ่อ รูปทรงเลยค่ะคณิตเนาะ เพราะว่าเราจะเอาไว้ใส่เป็นกรอบ อ่ะ เราก็เป็นเส้นและรูปร่างก็ได้ ซึ่งในเส้นของรูปร่างนี้นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกเยอะ มีทั้งวงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม หรือว่าขีดนะคะ แบบนี้ อาจจะจะเลือกเป็นสี่เหลี่ยม เพื่อที่จะได้เป็นกล่องข้อความ ให้เราสามารถใส่ข้อความลงไปได้นะคะ อ่า ประมาณนี้ เห็นไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าตอนนี้มันทับตัวเด็กอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราปรับได้นะคะ เราเลือกที่กระดาษตรงนี้ก่อน แล้วก็เปลี่ยนสีให้ถูกใจเราก่อนนะคะ อ่า แบบนี้ ว่าจะจะเลือกเป็นสีขาวแล้วกันนะคะ เสร็จแล้วจะจะย้ายให้ตัวการ์ตูนของเด็กที่เราก็ตัวการ์ตูนนี้นะคะ สิงโตมาไว้อยู่ข้างหน้า เราก็คลิกที่เด็กก่อนนะคะ แล้วก็เลือกด้านล่างนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีในส่วนของตำแหน่งค่ะ เห็นไหมคะ จัดไปให้อยู่ทางด้านหน้าสุดนะคะ เราก็เลือกเป็นด้านหน้าสุดเลยแบบนี้ ต่อไปสิงโตเนาะ สิงโตเราก็อยากให้อยู่ด้านหน้าสุดเหมือนเดิมค่ะ เลื่อนด้านล่าง ตำแหน่ง แล้วก็กดให้เขาอยู่ด้านหน้าสุดแบบนี้ค่ะ สวยงาม แม่ คราวนี้อยากใส่เป็นรูปภาพอีก อ่า เป็นรูปภาพ ในการเลือกรูปภาพของ CANVA นี้นะคะ จะมีกรอบของรูปภาพมาให้ด้วย เราเลื่อนลงด้านล่างสุดค่ะ เห็นไหมคะ จะมีกรอบและเส้นกริดมาให้ เส้นกริดในที่นี้หมายความว่าเราสามารถใส่รูปเข้าไปตามฟอร์มที่เขาให้มาได้มากกว่าหนึ่งรูปนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นกรอบสวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ ก็จะมีส่วนของกรอบให้ใน เอ่อ ด้านแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าจอยจะลองเลือกเป็นแบบนี้ละกัน อ่า นะคะ นี้เราก็จัดวางตรงที่เราคิดว่ามันเหมาะสมเนาะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะไปเลือกรูปภาพเพื่อเอามาใส่เข้าไปในกรอบนะคะ กดบวก ตอนนี้เป็นตรุษจีนเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเลือกหมวดหมู่เป็นตรุษจีนละกัน แบบนี้ อ่า รูปนี้น่าสนใจ แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ เห็นไหมคะ เออ สวยงามขึ้นเลยใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็เพิ่มตัวหนังสือใส่ไปได้เลยค่ะ นี่คือวิธีการที่เราสามารถตกแต่งสไลด์ของตัวเองได้ค่ะ เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ จอยจะพาให้ทุกคนนั้นลองใช้งานโดยการเราสามารถแนบคลิปวิดีโอใส่เข้าไปได้ด้วยนะคะ อี พี นี้จบแล้วก่อนเนาะ หวังว่าทุกคนจะทำได้นะคะ ง่ายๆเนาะ ไปลองเล่นดูกันนะคะ